เราเป็นอะรที่สุดขอเปลี่ยนชุดนจะทำอะไรบ้างเดี๋ยวต้องถามพี่เขากนว่าเราขอตามเขาไปได้ไหมอืมพี่เอนต้นอนต้นปั